มาเรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาไปญี่ปุ่นยุ้ยพกอะไรไปบ้างนะคะ นี่ก็คือจะเป็นการพกของไปแบบเบื้องต้น basic ที่ทุกทริปก็จะพกไปประมาณนี้เลย พวกเสื้อผ้าต่างๆยุ้ยก็จะพับนะแล้วก็ใส่เป็นตัว ถุงแบ่งของแบบนี้เลยกระเป๋าใบนี้คือจะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ต่างๆ อันนี้ใช้มานานมากแล้ว เรารู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่าย ฝั่งนี้คือจะเป็นฝั่งที่ยุ้ยไว้ใส่พวกสกินแคร์ด้านล่างก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางต่างๆ ที่เราเอาไว้แต่งหน้าจ้ะไปก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นที่ม้วนผมที่หนีบผมนะ ของยุ้ยจะเป็นยี่ห้อรีมิงตันไปญี่ปุ่น ขาดไม่ได้เลยคือร่มนี่ค่ะ ร่มนี่เราก็ซื้อจากที่ญี่ปุ่นนะ เป็นร่มที่เป็นร่มพับ แล้วเขาก็จะมีน้ำหนักเบาๆ พกพาง่ายพกพาสะดวก ก็จะพกนี่เลย เป็นพวกกระเป๋าอะกระเป๋าผ้าบางๆแบบเนี้ยยุ้ยใช้แบบนี้มา ใบนี้ก็คือใช้มานานประมาณหนึ่งเลย